กล่าวกันว่าภาวะที่โลกกลายเป็นก้อนหิมะเกิดอยู่นานหลายล้านหรือหลายพันล้านปี บรรพชีพของเรารอดชีวิตมาได้อย่างไร เราไปเยือนประเทศไอซ์แลนด์เพื่อตอบข้อสงสัยข้อนี้กัน ที่นี่มีแบบอนุมานทันสมัยสำหรับระบบภาวะน้ำแข็งปกคลุมโลก พวกเขาเป็นนักล่าจุลินทรีย์จากบริษัทชีวภาพแห่งหนึ่ง ดร.วิโก้ มาเทนสัน เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อหาจุลินทรีย์ที่มียีนส์หายากสำหรับใช้ในกิจการยาและเวชภัณฑ์3 วันกับการค้นหา มีไอสีขาวพวยพุ่งอยู่เบื้องหน้า
แล้วไงพวกเรา ถึงแล้ว พื้นที่ตรงเนี้ยอุณหภูมิสูง ที่เห็นมีไอขึ้นมานั่นแหละ นี่มันลึกลงไปใต้พื้นอีกนะ ดูสิเยี่ยมเลย ตรงเนี้ยมีไซยาโนแบคทีเรียเต็มไปหมดเลย นี่มันรวมทุกชนิดเลยนะ
จุลินทรีย์เจริญเติบโตอยู่ในน้ำพุร้อน เมื่อพวกมันโตขึ้นก็จะก่อตัวเป็นแผงหนา จุลินทรีย์ที่สังเคราะห์แสงได้เหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวรวมทั้งไซยาโนแบคทีเรีย แต่บริเวณโดยรอบยังมีจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆเจริญเติบโตอยู่ด้วย พวกมันกินสารอาหารที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผลิตออกมา เป็นไปได้ที่บรรพชีพของเราจะเกาะอยู่กับกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหล่านี้ในระหว่างที่โลกอยู่ในยุคโลกก้อนหิมะที่ผ่านมา
พื้นที่ที่มีความร้อนใต้ผิวโลกแบบนี้ จะเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างแบคทีเรียที่เห็นเนี่ย ที่แบบนี้เราจะพบไซยาโนแบคทีเรียได้ หรืออาจจะพบแบคทีเรียชนิดอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะครับ
ชีวิตเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกกลายเป็นก้อนหิมะ และสิ่งที่ปกป้องชีวิตไว้จากหายนะก็คือความร้อนจากภายในโลกนั่นเอง แต่นี่ยังไม่ใช่จุดสำคัญของเรื่อง จุดสำคัญจริงๆ อยู่หลังจากวิกฤตการณ์นี้ต่างหาก บรรพชีพของเราอาจมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก่อนโลกกลายเป็นก้อนหิมะเมื่อ 600 ล้านปีก่อน เชื่อกันว่าเป็นจุลชีพอย่างหนึ่งที่ใกล้เคียงกับแพลงก์ตอนโชแอนโนแฟลเจเลต ถ้าเราเปรียบประวัติศาสตร์โลกให้เป็น1ปีปฏิทิน ช่วง 600 ล้านปีก่อน จะอยู่ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน นั่นคือเมื่อเกิดภาวะโลกก้อนหิมะครั้งที่สอง กว่า 80% ของประวัติศาสตร์ชีวิตบนผืนโลก บรรพชีพของเรายังคงเป็นจุลินทรีย์อยู่ แต่เมื่อน้ำแข็งที่ปกคลุมโลกสิ้นสุดลง บรรพชีพของเราก็มีวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด พร้อมๆกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นๆบนผืนโลก ที่นี่คือประเทศนามีเบียในทวีปแอฟริกา ชั้นหินของที่นี่เกิดขึ้นหลังจากโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งครั้งที่สอง มีการค้นพบฟอสซิลแปลกๆจำนวนมาก พวกมันถูกพบในไร่แห่งหนึ่ง
Granite or quartzite.
ภายใต้ก้อนหินระเกะระกะ เราพบหลักฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด หลังยุคน้ำแข็งปกคลุมโลก
นี่แหละครับฟอสซิลที่เรากำลังหากันอยู่
You've got the
ลายดำๆที่
negative impression there.
เห็นอยู่บนผิวหิน นี่คือฟอสซิลของจุลินทรีย์ที่เข้าสู่วิวัฒนาการช่วงใหม่
On the other side, you see a positive outcrop of the same fossil.
มันยาวถึง 30 เซนติเมตร เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นจุลินทรีย์อีกต่อไปแล้ว ชีวิตที่อยู่ในรูปฟอสซิลนี้เป็นแบบหนึ่งของจุลชีพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบแรกที่ปรากฏขึ้นบนผืนโลก จุลชีพที่พบในประเทศนามิเบียนี้มีชื่อว่าเทริดิเนียม มันไม่ใช่ทั้งปลาและใบพืช แต่เป็นสัตว์ลึกลับอย่างหนึ่งที่รูปร่างเหมือนริมฝีปากคน นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่ามันอยู่พื้นทรายก้นทะเล ฝังตัวเองอยู่ครึ่งหนึ่ง ในประเทศไซบีเรียมีการค้นพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีลักษณะซับซ้อน สิ่งมีชีวิตนี้ยาว 30 เซนติเมตร มีชื่อว่ายอเจีย มีรอยกลมๆขนาดเดียวกัน 5 รอย นี่เป็นร่องรอยของยอเจียที่คลานไปรอบๆ ยอเจียเป็นจุลชีพที่คืบคลานไปได้ทั่ว และเลี้ยงชีพด้วยสารอาหารที่พบก้นทะเล นี่คือคิมเบอเรล่า ฟอสซิลของมันพบได้ในไซบีเรียเช่นกัน ตัวมันเหมือนเต่า และมีหนวดยาวยื่นออกมากวาดสารอาหารจากพื้นทรายก้นทะเล มีจุลชีพนับร้อยชนิดปรากฏขึ้นทันทีทันใด หลังจากโลกยุคก้อนหิมะครั้งที่สอง ซึ่งเรียกรวมๆว่าเอเดียคารา รวมทั้งสัตว์ที่เป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ด้วย นี่คือฟอสซิลใหม่ที่เพิ่งค้นพบในประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 2546 ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสอบฟอสซิลกล่าวว่า รูปร่างที่เหมือนลูกอ๊อดนี้ทำให้เชื่อได้ว่าสัตว์ชนิดนี้อาจเป็นญาติห่างๆของสัตว์มีกระดูกสันหลัง สิ่งมีชีวิตนี้ยาว 6 เซนติเมตร มันขยายตัวใหญ่เป็นแสนเท่าจากจุลินทรีย์ต้นตระกูล ที่จริงแล้วในช่วงเวลาก่อนยุคโลกก้อนหิมะครั้งแรกเมื่อ 2,200 ล้านปีก่อนจะสิ้นสุดลง ต้นตระกูลของมนุษย์เริ่มมีขนาดโตขึ้น โดยได้วิวัฒนาการจากจุลินทรีย์โครงสร้างง่ายๆ อย่างแบคทีเรีย ไปสู่รูปแบบที่เรียกว่ายูคาริโอตซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ1,000 เท่า ยูคาริโอตเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน มีนิวเคลียส และมีส่วนใช้งานต่างๆ ภายในเซลล์ แต่ละครั้งที่โลกประสบภาวะน้ำแข็งปกคลุม ชีวิตจะมีขนาดใหญ่ขึ้น อะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สามารถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากยุคโลกก้อนหิมะ เขตคาลาฮารีในประเทศแอฟริกาใต้ ที่นี่มีแหล่งแร่แมงกานีสที่ใหญ่ที่สุดในโลก 80% ของแมงกานีสที่ใช้กันในโลกผลิตจากที่นี่ เหตุการณ์ที่โลกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเมื่อ 2,200 ล้านปีก่อนนำมาซึ่งการกระจุกตัวอย่างแปลกประหลาดของแร่แมงกานีสในแถบนี้ ขณะนั้นพื้นที่นี้อยู่ใต้มหาสมุทร แมงกานีสที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลเกิดการตกตะกอนทำให้เกิดแหล่งแร่มหาศาลขึ้นอย่างฉับพลัน พวกมันอยู่ในรูปของแมงกานีสไดออกไซด์ นั่นหมายความว่าแมงกานีสเข้าทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วเกิดเป็นแร่ทับถมกันอย่างที่เห็น
ออกซิเจนที่อยู่ในรูปของโมเลกุลอิสระ แบบเดียวกับอากาศรอบตัวเราทุกวันนี้แหละครับ มันเข้าทำปฏิกิริยากับแมงกานีสจนเกิดเป็นก้อนตะกอนสีดำแบบนี้ ที่ที่เรายืนอยู่ที่นี่ก็เลยเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ในยุคโลกก้อนหิมะ ยุคนั้นมีออกซิเจนมากมายมหาศาลถูกปล่อยออกสู่บรรยากาศจนทำให้เกิดที่นี่ขึ้น
ทำไมจึงมีการผลิตออกซิเจนปริมาณมหาศาลหลังจากโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ดร.เคิร์ชวิงเชื่อว่าเกิดขึ้นหลังจากหมดยุคโลกก้อนหิมะครั้งที่สองจนถึงช่วงที่มีการเพิ่มระดับออกซิเจนครั้งใหญ่ ในยุคโลกก้อนหิมะนั้นน้ำแข็งได้ห่อหุ้มโลกไว้ ระหว่างนี้ภูเขาไฟก็ยังกรุ่นอยู่ แก๊สภูเขาไฟโดยทั่วไปจะประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นปริมาณมาก ถ้าเป็นยุคนี้คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจะละลายในน้ำทะเลในเวลาไม่นานนัก
เช้าวันหนึ่งผมคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อใช่แล้วภูเขาไฟยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในอากาศอย่างต่อเนื่องนี่
ในยุคโลกก้อนหิมะมหาสมุทรมีน้ำแข็งหนาอยู่ชั้นบนคาร์บอนไดออกไซด์จึงละลายในน้ำทะเลไม่ได้แต่กลับไปสะสมอยู่ในบรรยากาศแทน เมื่อระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศสูงเป็น 300 ถึง 2,000 เท่าของปัจจุบัน ภาวะเรือนกระจกก็เริ่มส่งผลรุนแรงจนทำให้น้ำแข็งละลาย
อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในตอนนั้นจากที่เคยอยู่ที่-50 องศาก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น50 องศา และตอนนั้นนั่นเอง น้ำแข็งจะละลายเร็วมาก
ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จากภายในโลกนั่นเองที่นำมาซึ่งจุดจบอันน่าตื่นตาตื่นใจของยุคโลกก้อนหิมะ ความร้อนจากภายในโลกที่อุ้มชูสิ่งมีชีวิตมานั้นตอนนี้ได้มีบทบาทในการยุติภาวะน้ำแข็งปกคลุมโลกด้วย แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น จากการศึกษาพบว่าถ้าอุณหภูมิที่พื้นผิวทะเลสูงเกิน 45 องศาเซลเซียส น้ำทะเลจะระเหยเป็นไอขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลให้เกิดพายุหมุนขนาดมหึมาที่เรียกว่า ไฮเปอร์เฮอริเคนหรือเฮอริเคนยักษ์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าหลังสิ้นสุดยุคโลกก้อนหิมะ โอกาสที่จะเกิดเฮอริเคนยักษ์เป็นไปได้สูง แรงดันบรรยากาศตรงใจกลางพายุอยู่ที่ 300 เฮกโตปาสกาล ความเร็วลมสูงสุดกว่า 300 เมตรต่อวินาที นี่เป็นภัยพิบัติที่เกินกว่าจะคาดเดาได้ในปัจจุบัน พายุใหญ่ก่อตัวอย่างบ้าคลั่งในทะเล ก่อนถาโถมเข้าทำลายชายฝั่ง มหาสมุทรพิโรธอย่างหนัก แต่ปรากฏการณ์นี้ก็ช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในบรรยากาศให้สูงมากขึ้น ในครั้งนั้น ส่วนลึกที่สุดของมหาสมุทรจะเต็มไปด้วยฟอสฟอรัสและสารอาหารอื่นๆที่พ่นขึ้นมาจากช่องระบายความร้อนใต้ท้องทะเล โดยปกติแล้วสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์แสงจะใช้สารอาหารเหล่านี้หมดไปทันที แต่ระหว่างที่โลกกลายเป็นน้ำแข็งนั้น สารอาหารได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกินเข้าไป ดร.เคิร์ชวิงเชื่อว่าเฮอริเคนยักษ์ทำให้มหาสมุทรปั่นป่วนอย่างหนัก และช่วยนำสารอาหารไปยังบริเวณน้ำตื้น บริเวณน้ำตื้นกลายเป็นพื้นที่อุดมด้วยสารอาหารและคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องถึงมหาสมุทร ปัจจัยทั้งหมดก็เอื้อให้เกิดสิ่งมีชีวิตอันน่ามหัศจรรย์ชนิดใหม่ขึ้น นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่ใช้แสงในการสังเคราะห์อาหาร อย่างไซยาโนแบคทีเรียที่เหลือรอดมาได้ในน้ำพุร้อน มหาสมุทรเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์แสงได้เพิ่มจำนวนขึ้น พร้อมทั้งสร้างออกซิเจนปริมาณมากออกสู่สิ่งแวดล้อม ชีวิตที่เหลือรอดจากยุคโลกก้อนหิมะทั้งสองครั้ง ได้เปลี่ยนดาวเคราะห์ดวงนี้ให้พร้อมที่จะเริ่มประวัติศาสตร์บทใหม่ ด้วยระดับออกซิเจนที่มีอยู่อย่างมหาศาล และออกซิเจนนี้เองที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตได้วิวัฒนาการรูปลักษณ์ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ถ้าโลกไม่เคย ผ่านภาวะน้ำแข็งเลยนะครับ ชีวิตบนโลกอาจจะ